สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ iSpring กับผมคุณบรินทร์เช่นเคยนะครับ วันนี้ผมมาพร้อมกับนวัตกรรมใหม่ๆ เช่นเคยที่เราเคยได้พูดคุยกันไว้นะครับ และสิ่งที่จะมานำเสนอกันในวันนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่หลายคนอาจจะคุ้นหูคุ้นตากันมาบ้างสำหรับการที่เราได้ชมภาพยนตร์จากทาง เอฟ บี ไอ ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของ Security นะฮะและก็การสแกนม่านตาวันนี้เกิดขึ้นที่เมืองไทยแล้วนะครับ และผู้ที่คิดค้นและก็ริเริ่มทำในขณะนี้ ถือว่าเป็นเจ้าแรกๆในเมืองไทย ผู้ที่เป็นเจ้าของจะได้รับอะไรบ้างกับนวัตกรรมใหม่ๆในครั้งนี้นะครับเรามาพูดคุยกันเลยนะครับทางด้านของคุณธนพลเนตรคนครับ Marketing Product นะครับสวัสดีครับคุณครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ต้องบอกว่าแค่บอกแค่นี้ก็มีความน่าสนใจแล้วนะฮะ
ครับ น่าสนใจมากฮะ
เป็นไงบ้างครับสิ่งที่เราพูดถึงตอนนี้
ตอนนี้นวัตกรรมใหม่ๆ เรื่องของการ Security ความการป้องกันและก็การปราบปราม
ครับ
นอกจากเราใช้เจ้าหน้าที่ตัวบุคคลเป็นหลักแล้ว
ครับ
อุปกรณ์เทคโนโลยีถือว่ามีส่วนสำคัญเป็นอย่างยิ่งนะฮะ
อืมครับ
สิ่งสิ่งที่ทางทางทางพิธีกรได้พูดถึงไปผมขอแนะนำคือว่า อันนี้เราเรียกว่า The New Face Scan
The New Face Scan นะฮะ
ใช่ครับ หน้าที่ของ The New Face Scan จะทำหน้าที่ในส่วนของการสแกน
ครับ
ปกติเราจะเคยเห็นการสแกนเฉพาะลายนิ้วมือ
อืม
สแกนใบหน้าปกติ
ทุกบริษัทมีอยู่แล้วตอนนี้ทั่วเมืองไทย
ทุกบริษัทส่วนใหญ่ใช่ใช่ครับ
กลายเป็นเรื่องธรรมดาไปแล้ว
เป็นธรรมดา
ฮะ
HIP คิดค้นมาก็คือว่า The New Face Scan เนี่ยสามารถสแกนใบหน้าเป็นแบบ
ครับ
T zone
ที่โซน
ใช่ครับ T zone
อ๋อ
สแกนระยะห่างของดวงตา
ครับ
สแกนเป็นตัว T บนใบหน้า
ที่ที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่นี้คือเรามักจะเห็นในตามภาพยนตร์ของแนวฮอลลีวูด
ครับ ครับ
Security การป้องกันบุคคลภายนอกเข้ามาในองค์กร
ใช่ครับถูกครับ
ตอนนี้เขามีการสแกนม่านตา
ครับ
ซึ่งจะได้ข้อมูลที่ชัดเจนกว่า
ชัดเจนครับ ไม่มีการปลอมแปลง
อ๋อครับ ครับ
ไม่มีการปลอมแปลงหรือดัดแปลงหรืออใช้รูปภาพหลอกไม่ได้
ครับผมการทำงานของเขาตามแบบขั้นตอนนี้เป็นยังไงบ้างฮะถ้าไปติดตั้งปุ๊บเนี่ยฮะ
ถ้าเกิดใช้ตัว The New Face Scan นะครับในการติดตั้ง
ครับ
นะครับ เรามีการบันทึกจัดเก็บใบหน้าบุคคลที่จะให้เข้าผ่าน อย่างเช่นห้องสำคัญสำคัญห้องการเงิน
ครับผม
ห้องบัญชีสำหรับร้านร้านค้าร้านทองนะฮะก็สามารถติดได้ในห้องของคลังคลังที่เก็บทอง
โอ้
หรือห้องที่เป็นห้องผู้ผู้บริหารระดับสูง
ครับ
สามารถใช้ห้องนี้ติดได้
อืม
เนื่องจากว่า
ครับ
เราสามารถกำหนดให้ได้นะครับว่าคนที่จะเข้าไปในห้องนั้นช่วงเวลาไหนได้บ้าง
โอ
แล้วการสแกนบนใบหน้าก็คือว่าสแกนดวงตา
้
เช่นวันนี้วันนี้ผมสแกนดวงตาระยะห่างของดวงตา
ครับ
มาร์กจะอยู่ที่เท่านี้
ครับผม
ใบหน้าจะเป็นรูปทรงแบบนี้
อ่า
นะครับ ถอยหลังกลับมาผมอ้วนขึ้น
อ่า
เขายังจำได้ เขายังจำได้ว่าดวงตาผมยังอยู่เท่าเดิม
ครับ
จุดสำคัญสำคัญยังอยู่เหมือนเดิม
เขาจะคำนวณเฉลี่ย
ใช่ครับ
ให้หมดเลย
ใช่ครับ
นะถึงมันจะมีความเปลี่ยนแปลงไปบ้างก็ตามแต่ข้อมูลนี่ไม่ผิดไม่เพี้ยน
ไม่เพี้ยนฮะไม่เพี้ยน
อ๋อแล้วนอกจากนี้เลยครับคุณสมบัติของมัน
คุณสมบัติก็คือว่าจำเห็นได้ว่ามีกล้องอยู่สองตัว
ครับ
กล้องตัวหนึ่งคือจับจับรูปทรงใบหน้า อีกกล้องหนึ่งถ้าเกิดว่าในที่มืด
อืมครับผม
สามารถจะช่วยช่วยปรับแสงและรองรับแสงให้สแกนได้อย่างง่ายขึ้นฮะ
โอ้นะฮะ
มี ไอ อาร์ Infrared หนึ่งร้อยสิบสอง ดวง
ช่วยยังไงฮะตรงนี้
ช่วยช่วยอย่างเช่นว่าในที่มืดมากๆนะครับ
ครับ
ไอ อาร์ Infrared จะทำหน้าที่ปรับแสงทำให้มีการสแกนและเก็บบันทึกใบหน้าได้อย่างชัดเจน
ครับถ้าผมดูอย่างนี้แล้วถือว่ารูปทรงคือแปลกตาแล้วถือว่ามันเกิดขึ้นใหม่ไหมสำหรับเมืองไทยณ
ในเมืองไทยในเมืองไทยถือว่า
เวลานี้
Product ชนิดนี้เป็นชนิดแรกครับ
ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนด้วย
ไม่เคยเกิดมาขึ้นมาก่อน ปกติเราจะเห็นเฉพาะสแกนลายนิ้วมือ
โอ้ ครับ
สแกนใบหน้าปกติ สแกนใบหน้าก็ไม่เจาะถึงดวงตา
อืม ครับ
นะครับ
อืมครับ
เคยเคยมีคนถามผมว่า แล้วถ้าเกิดผมใช้รูปมาสแกน เป็นรูปถ่ายตัวตัวจริง เข้าตัวจริงเข้าตัวจริงนะฮะ
ครับ
มันจะอ่านไหม ไม่อ่านฮะ นอกจากว่ามันจะจับในเรื่องของการสแกนใบหน้าจับ T-zone แล้วมันยังจับความร้อนที่ตัวอุณหภูมิของร่างกายด้วย
คือพูดง่ายๆว่าต้องเป็นคนจริงๆเท่านั้น
เป็นคนจริง ๆ เป็นคนจริงๆใช่ครับใช่ครับ
ต้องยืนอยู่ต่อหน้าเครื่องนี้เท่านั้นเขาจะมีการตรวจจับเลยว่าความร้อนที่อยู่ระยะห่างณเวลานี้เนี่ยใช่ข้อมูลเดิมที่เคย
ใช่ครับ ใช่ครับ เคยบันทึกไว้หรือเปล่าใช่ครับ
บันทึกไว้หรือเปล่า
ใช่ครับ
โอ้นะฮะนอกจากเขามีบันทึกใบหน้าของผู้ที่มาใช้เครื่องนี้แล้วเนี่ยเขาสามารถช่วยเหลือเรื่องของการ
ครับ
ดูแลระบบคนยังไงบ้างฮะ
ในการดูแลข้อมูลของคนนะครับนอกจากว่าการบันทึกใบหน้า
ครับ
การจัดเก็บใบหน้าเจ้าระบบนี้สามารถเก็บเก็บภาพของการเคลื่อนไหวของคนที่เดินผ่านเครื่องนี้ด้วย
ครับ มันก็เหมือนกับกล้องวงจรปิด
คล้ายๆครับทำงานคล้ายๆกันเพียงแต่ว่าคุณเดินผ่านผ่านระบบของ
ไหมฮะ
Face Scan
ครับ
Face Scan จะทำการเก็บจัดเก็บไว้
อืม
เพียงแต่ว่าคนที่เดินผ่านจะไม่สามารถรู้ตัวได้เลย
ถ้าเป็นองค์กรใหญ่ๆเนี่ยต้องใช้สักกี่ตัวหรือว่าแค่ตัวเดียวก็เอาอยู่แล้วต้องความหน่วยความจำเขาฮะ
อยู่อยู่ที่จำนวนของคนคนที่ต้องการจัดเก็บใบหน้า อย่างเช่นองค์กรอยู่ประมาณ
ครับผม
หนึ่งพัน คน
ครับ
นะครับ ไม่เกินไม่เกิน สองพัน คนตัวเดียวก็อยู่
โอ้
ครับ
เยอะนะฮะ
เยอะมากฮะเยอะมากฮะ
ครับผมตอนนี้นี่คือถ้าสนใจนี่คือสามารถติดต่อหรือว่า
ครับ ถ้า สนใจในส่วนของผลิตภัณฑ์นะฮะสามารถติดต่อได้ที่บริษัท
ครับ
HIP Global ประเทศไทยจำกัด นะครับ
อืมตอนนี้มีวางให้ทดลองใช้แล้วด้วย
ใช่ครับ หรือติดต่อได้ที่ผู้แทนจำหน่ายของ
นะฮะ
HIP ทั่วประเทศ
โอ้โหนะฮะแล้วที่เห็นอยู่ใกล้ๆผมตอนนี้คุณผู้ชมครับเขาจะทำงานควบคู่กันไหมฮะชื่อว่า
ครับ
Finger Scan
ใช่ครับ
อ๋อเป็นไงบ้างฮะ
ตัว Finger Scan ตัวที่อยู่ด้านหน้านี้ฮะสีขาวๆจะเป็นรูปทรงคล้ายๆเครื่องตอกบัตร
ครับ ครับผม
เคยเคยเห็นเครื่องตอกบัตรของของเวลาเราเข้าไปทำงานเจ้าหน้าที่ทำงาน
ครับ
จะเป็นใช้ใช้บัตรสแกนตอกลงไปถูกไหมฮะ
อืมบางบริษัทอาจจะมีการ์ดอ่า
ใช่ใช่แต่ตอนนี้ก็คือเราทำมาเพื่อเพื่อให้คุณไม่ลืมเครื่องตอกบัตร
ครับ
แต่เพียงแต่ว่าใช้สแกนลายนิ้วมือ
เอ๊ะแต่เรื่องของลายนิ้วมือจริงเราก็ใช้มาสักระยะหนึ่งแล้ว
ใช่ครับใช่ครับ
ถูกไหมฮะความแปลกและแตกต่างจากของเดิมที่เรามีอยู่เป็นยังไงฮะ
จุดที่แปลกแตกต่างตัวนี้ก็คือว่าเปิดเปิดไฟ
ครับผม
สามารถหิ้วไปไหนก็ได้เลยฮะเหมาะสำหรับหน่วยงานการก่อสร้าง
ฮะ
องค์กรที่ไม่ไม่ต้องใหญ่มาก
ครับ
นะครับไม่ต้องใหญ่มากแล้วก็สามารถจัดเก็บคนได้อยู่ประมาณสี่ร้อยคนห้าร้อยคน
ครับ
ไม่ต้องใช้ไฟเปิดเปิดสวิตช์ปุ๊บหิ้วไปสแกนเก็บได้เลย
ครับนี่ผมเพื่อนผมไม่มาทำงานผมก็ลากไปให้เพื่อนผมสแกนที่บ้านได้เลยฮะอย่างงี้
อ่าลาสแกนได้เลย
อ้าว จะดีไหมฮะแต่ความจริงคือมันต้องใช้เรื่องของระบบคนดูแลด้วย
คนดูแลครับคนดูแลเพียงแต่ว่าเหมาะให้เหมาะกับสถานที่
โอ้นะฮะก็ฮะ ครับผม
เนื่องจากว่าบางพื้นที่ไฟดับบ่อย บางพื้นที่ไม่เหมาะสำหรับการอยู่หน้างาน
อืม
เช่นไซต์คนงาน
อ๋อครับ
ตามตามต่างจังหวัดนะครับ เราต้องการจัดเก็บเราก็สามารถใช้เครื่องนี้ไปแทน ซึ่งโดยปกติ HIP จะมีสินค้าในเกี่ยวข้องกับเรื่องของสแกนลายนิ้วมือนะฮะค่อนข้างหลากหลายแล้วก็เยอะมากนะครับ
ครับ ครับ
รุ่นนี้ถือว่าเป็นรุ่นที่ทำงานง่ายใช้งานง่าย
ครับ
ไม่ต้องใช้โปรแกรมในการในการคำนวณเวลา เพียงแต่ว่าใช้ซอฟต์แวร์ที่เราเรียกว่า
ครับ
True Menu Bar
เป็นยังไงฮะ
นะครับ ก็จะเป็นเป็นเมนูอีกหนึ่งเมนูที่จะติดอยู่ในกับระบบของ Microsoft
ครับผม
Excel
ครับ
สามารถดึง report ออกมาแล้วคำนวณเป็นรายรายรายได้ คำนวณเป็นเงินเดือน คำนวณเป็นกะ โอ ที ให้ได้เลย
คือพูดง่ายๆว่าคือเขาจะประมวลผลให้เราทั้งหมดเลยสำหรับคนหนึ่งคนพนักงานหนึ่งคนที่เดินทางมาทำงาน
ประมวลผลให้เราทั้งหมด ใช่ครับ
ตั้งเวลาไว้หนึ่งเดือนดูว่าขาดสายไงมาเท่าไหร่เขาจะประมวลออกมาเป็นเอกสารให้คุณเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ
โอ้โหนะฮะสุดยอดจริงเลยนะฮะ
โดยไม่ต้องใช้ซอฟต์แวร์อื่นๆ
ครับ
ครับถ้าถ้าเป็นรุ่นอื่นๆนะครับ
ครับ
ก็จะมีซอฟต์แวร์ประกอบให้ด้วย แต่รุ่นนี้ถือว่าเราเรียกผลิตภัณฑ์รุ่นนี้ว่า
ครับผม
Finger Scan Finger Scan e-clocking
อื
e-clocking ก็คือใช้งานง่าย
ม ครับ
คำนวณเงินเดือนง่ายๆ และออกรายงานง่าย
ครับถ้าหนึ่งบริษัทมีการตั้งขึ้นมาต้องการสร้างระบบ Security นะฮะสองตัวนี้นี่คือจะเป็นต้องทำงานร่วมกันไหมฮะหรือว่าเราสามารถใช้ตัวใดตัวหนึ่ง
ๆครับ ใช้ตัวใดตัวหนึ่งก็ได้ครับ
อ๋อครับ
ทีนี้ผมผมขออนุญาตฝากนำเรียนอย่างนี้ฮะ ถ้าบริษัทที่ต้องการทำระบบ Security
ครับ
ตั้งแต่เริ่มต้น ผมแนะนำเรื่องของ One Card One Solution
อืมเป็นไงครับ
ซึ่ง HIP เป็นเจ้าแรกที่ในการคิดค้นระบบ One Card One Solution ก็คือบัตรใบเดียวตั้งแต่คุณขับรถเข้ามาผ่านป้อมยาม
ครับผม
จนถึงการเข้าสู่กระบวนการเข้าห้อง ไม่ว่าจะเป็นห้องพัก
อืม
ห้อง manager ห้องผู้จัดการ ห้องทำงานแต่ละห้อง
ครับ ครับ
ผ่านระบบ Access ทั้งทั้งหมด
ครับ
เราเรียกว่าระบบ One Card One Solution
ทุกอย่างทุก process จบในแค่หนึ่งการ
ใช้บัตรใบเดียวใช่
โอ้โหนะฮะคือดูเหมือนว่าตอนนี้ถ้าเรามองเนี่ยคุณผู้ชมครับนวัตกรรมด้านการรักษาความปลอดภัยที่เกิดขึ้นในบ้านเรามองแล้วดูมีว่ามีความจำเป็นมากขึ้นทุกวันทุกวัน
ครับ ครับ
HIP มองสังคมมีการประเมินสถานการณ์เรื่องของความปลอดภัยในบ้านเราทุกวันนี้เป็นยังไงบ้างฮะ
คือขออนุญาตนำเรียนคุณผู้ชมอย่างนี้นะฮะว่า ปกติแล้วเราจะมอบความไว้วางใจให้กับ
ครับ
เจ้าหน้าที่บุคคลฝ่ายเดียวไม่ได้ละ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจรปภหรือบุคคลทั่วไปที่เราไว้วางใจ
ครับ
นะครับไม่ได้ เราต้องอาศัยเทคโนโลยีและใช้เทคโนโลยีเข้าช่วย ปัจจุบันคุณผู้ชมอาจจะเห็นได้ว่านะครับว่าเดี๋ยวนี้ผู้ไม่ประสงค์ดีหรือผู้ก่อการร้ายเริ่มมากขึ้น
ครับ
และเริ่มทันสมัยมากขึ้น
อืม
เพราะฉะนั้นทำอย่างไร HIP จึงมีแนวคิดว่าทำอย่างไรให้ล้ำสมัยนำสมัยโดยการคิดเทคโนโลยีใหม่ๆ
ครับ
นะครับเพื่อให้เกิดความไว้วางใจ
อืม
ตอบสนองตอบโจทย์ความต้องการของของผู้ใช้ทุกคน
ครับ
นะครับอย่างเช่นวันนี้ที่ผมคุยเนี่ยก็คือในส่วนของระบบการสแกนใบหน้า เหมาะสำหรับสำนักงานออฟฟิศสำนักงานในส่วนของการทำงานปกติ
ครับผม อืม
HIP ยังมีผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของระบบ Security อื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นคุณไม่อยู่บ้านคุณก็ทราบความเคลื่อนไหวภายในบ้าน
ครับผม โอ้น่าสนใจ
นะฮะ
นะฮะ
คุณไม่ต้องมีรั้วบ้านแต่เราสามารถทำทำรั้วให้คุณได้โดยที่ ผู้ร้ายหรือผู้ไม่ประสงค์ดีไม่เห็นรั้วบ้าน
โอ้โห เพิ่มความไว้วางใจให้กับเจ้าของบ้านอีกเยอะเลยนะ
ใช่ใช่ครับ
เรื่องนี้เนี่ยจะมาพูดคุยอีกครั้งในครั้งหน้านะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณนะคุณธนพลเนตรคงนะครับ
ครับ ได้ครับยินดีครับ ครับผม
Marketing Manager แบบเป็นอย่างมากเลยนะครับจาก HIP นะครับผมช่วงนี้เราพักกันสักครู่คุณผู้ชมครับกลับมาช่วงหน้าเรามาตามกันต่อกับ
ครับผมขอบพระคุณครับ
Thailand Can Do ครับสักครู่เดียวครับ